เกินฝันเพราะว่าในความฝันไม่ได้คาดว่าจะมีคนชื่นชอบในงานแล้วก็ชื่นชอบในตัวตนของเรามากขนาดนี้ในความฝันจริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกๆวันมันคือกําไรของชีวิตที่เราได้ทําอะไรได้เจอเรื่องราวดีๆได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆแต่แต่กาไรรอบนี้มันเป็นกําไรที่แบบไม่รู้จะไปหาจากที่ไหน<พ>ก็สุดยอดของโป มันไม่เกินปันเพราะว่าเราไม่ได้ฝันไว้เราได้ทําอะไรที่มันแบบมันน่าเหลือเชื่อกับตัวเองมากเพราะว่าหลายๆสิ่งเราต้ามักจะมีกําแพงกับตัวเองอย่างเช่นเรื่องง่ายคือการเต้นการร้องเพลงอะไรเงี้ยนเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มั่นใจพอวันหนึ่งทีมบอกว่าเฮ้ยเราทําได้นะลองฝึกดูหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ทําพอ เห็นตัวเองทุกวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่กับ Beyond c l o าวครับถ้าพูดถึงเรื่องความพยายามนะครับตอนเราจะมาถึงจุดนี้ในการทั้งตั้งแต่ตอนไหนท้ามืออะไรอย่างเงี้ยมันความพยายามมามากขนาดไหน่อยอยางเงี้เราะอย่างเราไม่ฉัาดมันทุ่มจุดตัวแค่ไหนโอ้โหมันมันทำทุกอย่างเขาที่ทำได้โดยที่สุจริตแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะผมจะคิดอย่างเงี้ตลอดแล้วเวลาทำงานคือ ผมเอางานทุกอย่างโยนทิ้งหมดเลยทุกอย่างที่มีแล้วมาโฟกัสที่คินพอยส์โฟกัสกับโปรเจกต์ต่างๆของคินพอยส์เนี่ยตลอดปีครึ่งคือทุกงานผมโยนทิ้งหมดจริงๆสําหรับผมเท่านี้ก็ถือว่าถือว่าผมให้ให้คุณค่ากับงานนี้มากแล้วแล้วยังได้ผลตอบรับที่ดีแล้วมีคนที่รักที่ชอบแล้วก็ผมว่ามันก็ยังไปต่ออีกในความรู้สึกที่เราจะส่งออกไป ชถามว่าเต็มที่ขนาดไหนเต็มที่ที่สุดเท่าที่อย่างที่บอกว่าเท่าที่ผมจะนึกออก<ม>โดยที่ผมไม่ได้ไปทําร้ายนคนอคื่นนะครับคือคือเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าณนะวันนั้นมันจะเป็นแบบวันนี้<ม>เพราะว่าทุกทุกครั้งที่เขาถ่ายอ่ะบทมันแปลกใหม่มากซึ่งถ้าเกิด<ม>คนดันไม่ชอบเป็นแฟนไม่ชอบไม่ให้การตอบรับที่ดีก็อาจจะล้มไปเลยก็ได้ ตันนี้จริงๆสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบว่าให้การตอบรับที่ดีมากมันเติมเต็มเราไปทุกวันแล้วเราก็อยากจะส่งความสุขตอบแทนให้กับทุกๆคนในทุกวันเช่นกันเราเราเหนื่อยกันมากๆณนะวันนั้นด้วยความที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบวันนี้เราเหนื่อยชิ้นิดที่แบบเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราทําอะไรอยู่แล้วครับเราแค่ทําไปเรื่อยๆ ผมมองว่าชื่อเสียงคือผลพลอยได้นะ<ม>สิ่งที่สําเร็จที่สุดคือเราส่งความสุขให้คนและถึงจริงๆด้วยเราทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้เขามีความสุขขึ้น<ม>เราดีใจมากเพราะการกําลังใจของเขาก็ทำให้พวกเรามีความสุขชเช่นกันเหมือนแบบเติม,เต,มเต็มกันไปมา,าอ,อะแบบกลังซัพพอร์ตจากแฟนบในไทยก็คือแบบว่า คือแค่รู้สึกว่าหเหมือนคิน p o สแบบเป็นสารที่ทั่วโลกเข้าใจได้ในแบบเดียวกันเลยครับก็ประทับใจค,คิดว่าอะไรมันคือกุญแจที่ทำให้เรามายืนตรงนี้แล้วก็มีเวร์ทัวร์กับแฟนๆทั่วโลกแต่ถ้าสำหรับผมสำหรับพี่นะก็ผมคือว่าคือคือเราเราโฟกัสอย่างเดียวจริงๆผมเชื่อในการโฟกัสอย่างแรกอย่างที่สก็คือ ทีมคุยกันแต่แรกผมคุยกับโปผมคุยกับพี่ปอนตั้งแต่ชวนเขามาทีแรกเลยว่าอยากทําอะไรที่มันแตกต่างอยากทําอะไรที่มันกล้าที่จะทําจริงๆไม่ใช่ว่าแบบขายไปว่าจะทําแล้วก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าคีย์ตรงนี้นะ่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทําให้หลายๆคนได้เก็ตความเป็นมนุษย์ในเรื่องได้เก็ตความทันเลนได้เก็ตความน่ารักได้เก็ตความเซ็กซี่ต่างๆในเรื่องจน,เ,นเกิดให้เกิดให้เป็นคินโพสถึงทุกวันนี้ครับ ผมมองว่าคือถ้าเกิดเป็นแบบภาพลักษณ์ภายนอกเรื่องเราอาจจะเป็นซีรีส์วายแต่เป้าหมายที่เราวางกันตั้งแต่แรกอะ่ะเราไม่ได้วางว่าเราคือซีรีส์วายเราคือซีรีส์หนึ่งที่เล่าถึงความเป็นมนุษย์ได้อย่างชัดเจนว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกอะ่ะเติมเต็มกันยังไงบ้างถึงอยู่ด้วยกันได้ม,มันไม่ใช่แค่ว่าแบบมาเจอกันแล้วแบบมาอยู่ได้กันในบางพาร์ท แต่ว่าคินพพสคือเหมือนโชว์ให้เห็นว่าเติมเต็มกันในมุมไหนบ้างเลยครับซึ่งโปะว่าอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่น่าสนใจ mm hmm. แล้วมันโชคดีที่สุดเลยคือเป็นสิ่งที่ทั่วโลกดันเข้าใจตรงกับเราในสารที่เราสื่อไปซึ่งดีใจมากๆแล้วเมื่อกี้ขอตอบคาถามว่าคีย์หลักที่ทําให้คินพพสมาทุกวันนี้คือสําหรับโปรวมองว่าเป็นเรื่องของการวางแผนเขาพี่ปอลวางแผนตั้งแต่แรก ว่ากินพอสจะทํำยังไงแต่ละนักแสดงคือจะอยู่ในตําแหน่งแบบไหนแล้วสิ่งที่ทั้งทีมงานและทุกคนได้ได้จาก Beyond c o u d คือความเป็นมนุษย์ความเป็นธรรมชาติเขาสอนให้เราเป็นมนุษย์แล้วพอเราเป็นมนุษย์เราจะเข้าใจตัวละครเพราะว่าสิ่งนี้คือคีย์หลักครับก็คล้ายๆที่โปรบอกผมขยายความบอกว่าจริงๆแล้ว คือถ้าเราจะนิยามว่าซีรีส์วายหรือไม่วายหรือซีรีส์ซีรีส์ผู้ใหญ่หรือเด็กจริงๆก็แล้วแต่คนจะนิยามแต่สุดท้ายผมคิดว่าต่อให้นิยามหรือไม่นิยามความแตกต่างมันก็คือสิ่งที่สวยงามคือถ้าไม่มีซีรีส์ที่กล้าแสดงออกแบบนี้ก็ไม่ทําให้วงการมีช้อยส์สำหรับคนดูให้ดูหลากหลายแบบนี้นึกออกไหมครับจริงๆแล้วผมว่าคีย์ที่ผมบอกไปเนี่ยผมว่าคือการกล้าแสดงออกมันทําให้ ผมว่าทุกคนถ้ากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะแตกต่างกล้าที่จะทําอะไรในสิ่งที่เราคิดว่าเราทําดีออกไปแล้วเนี่ยยังไงก็มีเสน่ห์เราไม่ต้องไปคาดหวังหรอกว่าเสน่ห์มันต้องมาจากคนต้องชอบนะแต่ว่าการที่เราได้ทําในสิ่งที่เราชอบการได้ทํางานดีๆออกไปผมว่าเท่านี้ผมก็แฮปปี้มากๆนะใช่ผมผมเคยพูดกับพี่ปอแล้วก็พูดกับทีมบ e y o n d c o คำหนึ่งว่าคือการเล่น Kinpoz จบเนี่ยสำหรับผมอะ่ะ ผมสามารถเลิกทํางานไปเลยทั้งชีวิตได้เลยอ่ะแบบว่านอนอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่ทำรายได้เลยคราบโปรไม่ไปเบอร์ทัวร์แล้วนะคะไปครับยังไปอยู่ยังไปอยู่แค่แบบให้เห็นภาพจะชัดไอ้ยังเดือนนี้ยพราจะเป็นเดือนทลายมันล้วแบบความความเห็นสังเกตอะไรเงี้ยด้วยด้วยชีวิตของเราอาจจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกมาบอกเสียงที่จะสามารถสื่อสารตรงไปได้เราอยากจะสนับมันอ่าความคลายนั้นหรือว่าแบบยังจะมีคิดยังไงบ้างครับก็แน่นอนความ ความต้องบอกอย่างนี้ความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากเราควรจะมองให้เขาเป็นสิ่งที่สวยงามพูดถึงในเชิงนิตินัดดนยที่มาซับซับพอร์ตความรักแล้วกันผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆอย่างที่สังคมมีเนี่ยควรจะมีพาร์ทของนิตินัยที่มาซับพอร์ตเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่เพื่อนเขาคือคู่ชีวิตคู่รักอย่างนี้ครับการที่คนอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ในแบบไหนที่คนนิยามเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วเราไม่รู้ดีเท่าเขาสิ่งที่เขาควรจะได้รับคือ คืออิสระทางการตัดสินใจทางความคิดและที่สําคัญเรื่องไライน์มันผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สังคมวงกว้างทั้งในและต่างประเทศให้ให้การซัพพอร์ตที่เยอะขึ้นซึ่งผมรู้สึกดีรู้สึกดีเพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นเรื่องプライนมาตั้งแต่ผมเด็กๆคือเมื่อก่อนดูสารคดีนะครับแล้วเคยเห็นวงดนตรีพรอแมคคัตนี่อะไรเงี้ยเขาถือธงถืออะไรเงี้ยเราตอนเด็กเด็กมากๆพอห้าหกขวบเรายังไม่เข้าใจแต่พอโตขึ้นมาเรามีเพื่อนต่างๆนั้นเราเข้าใจเราลู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้แหละที่คือสิ่งที่ เราควรจะเปิดรับเปิดกว้างแล้วไม่ต้องมาแบบเนื้อออกไหมจริงๆผมว่าความแตกต่างคือสิ่งที่สวยงามครับใช่<อ>เพราะว่าเรื่องเราคือแกนหลักที่เน้นนะแล้วพูดกับนักแสดงทุกๆวันคือเขาแฮปปี้ที่นักแสดงทุกคนแตกต่างกันหมดมไม่มีใครเหมือนใครแล้วก็จริงๆ l g b t q เขามีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าน,นั้นเขาเขาแค่อยากใช้ชีวิต เป็นเป็นปกติคือถ้าในชิวงนี้ตินายเหมือนที่พี่ไมา์ว่าเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทําให้เขาแบบซื้อบ้านร่วมกันได้อ,อ่สามารถท,ทําธุรกรรมร่วมกันได้แล้วเพราะว่ามันมีความสุขทั้งเขาและเราเรามีความสุขที่เราได้เห็นคนมนุษย์คนหนึ่งมีความสุขโบคิดว่าพวกเราสปอร์ตนะสุดท้ายอยากไร้ทั้งคู่ขอบคุณกันละกันที่ จับมือพากันเดินมาถึงทุกวันนี้ได้ยากสุดเลยนะแซวเล่นแซนเล่นก็คือผมคนขี้เขินเนาะแล้วเวลาขอบคุณผมจะขอบคุณทั้งอ้อมอ่ะถือเป็นโอกาสที่ดีก็ต้องขอบคุณโปมากมากอีกอีกอีกครั้งหนึ่งก็จริงๆแล้วถ้าไม่มีพาร์ทเนอร์ที่ดีไม่มีคนที่ส่งเสริมกันอยู่ข้าง มันก็คงไม่พาให้ให้ให้ผมได้ทักได้ส่งงานออกไปได้ดีขนาดนี้ให้คนดูได้รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆความสนุกผ่านเรื่องและที่สำคัญคงไม่ได้ทำให้ผมมีความสึกมากขนาดนี้ถ้าไม่ใช่โปรคือเราเคยจินตนาการเนาะแต่เราก็นึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงต้องขอบคุณโปรมากจริงๆอ้ยปากแข็งเขินคะรับ <c oughs> <c oughs> จริงก็คล้ายๆพี่ไม้ว่าคือถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่ไมยก็คงนึกภาพเพลงไม่ออกเลยจริงอ่ผมไม่ใช่พวกสแสดงออกมากเท่าไหร่ผมไม่ใช่คนที่แบบว่าต้องรักที่จะแสดงอะไรต่อหน้าใครอนะไรเงี้ยแล้วพี่ไม้เขาหรือทางทีมปีอนคารก็เชื่อแบบเดียวกันว่าอยากให้ทุกอย่างมันเรียลมากๆอยู่รู้สึกไงกันก็ให้มันเป็นแบบนั้นออกไปไม่ได้จำเป็นต้องพยายามทำอะไรเลยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ ขอบคุณพี่ไมายแล้วก็ขอบคุณทีมีองพราวที่เห็นตรงกันทําให้พวกเราแบบรู้สึกมีความสุขในทุกๆวันที่ลืมตาขึ้นมาเลยครับก็ขอบคุณนังบียองครเขและพี่ไมาค์มาครับโอเค